น้ำท่วมน้ำป่ามาแบบนี้หลายหน่วยงานต้องลงไปให้ความช่วยเหลือประชาชนกำลังทหารเองก็เช่นเดียวกันนะคะหน่วยทหารในพื้นที่ที่ประสบภัยก็ได้ลงไปช่วยเหลืออย่างเต็มที่อย่างศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่21นะคะได้จัดกำลังพลค่ะวางแนวกระสอบทรายให้กับโรงเรียนป้องกันน้ำป่าที่ไหลเข้ามาท่วมในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ 21 ค่ะได้จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยประสานการปฏิบัติร่วมกับอำเภอปากช่องให้ความช่วยเหลือโรงเรียนเติมแสงไขปากช่องวิทยาบรรจุกระสอบทรายเพื่อนำมาป้องกันน้ำท่วมไหลเข้าท่วมภายในบริเวณโรงเรียนและเก็บหนังสือสื่อการเรียนการสอนขึ้นไว้บนที่สูงป้องกันความเสียหายเนื่องจากว่าฝนตกอย่างหนักและก็ตกอย่างต่อเนื่องบนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็ต้องเฝ้าระวังป้องกันน้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมระลอก2ซึ่งก็จะส่งผลกระทบกับประชาชนในพื้นที่และอาจจะสร้างความเสียหายให้กับโรงเรียนในอำเภอปากช่องได้ได้ประกาศแจ้งเตือนประชาชนให้ทำการขนย้ายสิ่งของขึ้นบนที่สูงและอพยพประชาชนที่อาศัยอยู่ติดลำน้ำลำตะคองไหลผ่านเพื่อให้ป้องกันทรัพย์สินที่ได้รับความเสียหายด้วยนะคะ
ขณะ